นำเสนอโดย แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ ไม่พอใจ เชเรมี่โดกู บอกว่าผมรู้สึกหงุดหงิดที่ไม่สามารถแอสซิสต์หรือทำประตูให้กับทีมได้ ผมพยายามอย่างเต็มที่แล้ว และจะพยายามทำมันให้ได้ในเกมถัดไป ชาวเรือใบสีฟ้าคิดเห็นอย่างไรกันบ้างสำหรับฟอร์มการเล่นของเชเรมี่โดกู นักเตะใหม่ป้ายแดงกับการลงเล่นในนัดแรกในศึกพรีเมียร์ลีก เปิดตัวนัดแรก ออสการ์บ๊อบดาวรุ่งวัย 20 ปีของทัพเรือใบสีฟ้าในเกมแรกของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ เป็นไงกันบ้างครับ ดูมีแววกันบ้างหรือเปล่าครับสำหรับเด็กเรือคนนี้ ไม่มีอะไรแน่นอน โฟเดนยอมรับอยู่ในทีมของเป๊ปไม่มีการการันตีตัวจริงให้ ฟิลโฟเดนได้ออกมายอมรับอยู่ในทีมของเป๊ปกูดิโอล่าไม่มีการการันตีตัวจริงให้กับนักเตะ แต่ต้องแย่งตำแหน่งกันเพื่อให้ได้รับโอกาสลงสนาม คุณอยู่กับหนึ่งทีมที่ดีที่สุดในโลก แต่คุณจะไม่รับประกันว่าจะได้เล่นทุกเกมหรอกนะ เราได้เห็นแล้วว่าผู้จัดการทีมเขาชอบหมุนเวียนผู้เล่นในทุกๆเกม เขามองสถานการณ์ที่แตกต่างกัน และเลือกผู้เล่นที่แตกต่างกันสำหรับเกมที่แตกต่าง และคุณต้องเคารพเรื่องนั้น ผมคุ้นเคยกับมันมาแล้ว แต่หวังว่าตอนนี้ผมจะได้ลงเล่นได้เยอะขึ้น อีกเพราะเดอะบอยได้รับบาดเจ็บและผมจำเป็นสำหรับทีม ดังนั้นผมหวังว่าผมจะสามารถเติมเต็มตำแหน่งนั้นได้ และจะพยายามทำให้ดีในบทบาทนั้นต่อไป และนี่ก็เป็นคำกล่าวของโฟเดนที่บอกว่าเรือใบสีฟ้านั้นไม่ได้ง่ายสำหรับใคร หากคุณอยากจะลงเล่น คุณจะต้องเจ๋งจริงๆ แล้วแฟนๆนะครับ คิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงาน และช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆ ต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน